ไปแล้วค่ะ แม่ฮักไปแล้ว ออกเดินทางแล้วค่ะ ดุกดิก ส่งพี่อุ๋งอิ๋งออกไปทำงานค่ะ คันนั้นพ่อนนท์ โบกรถหน่อยลุงเดีย ลุงเดีย รถจะถอยโบกรถหน่อยเร็ว หลายคัน นั่นพ่อนนท์ค่ะ พ่อนนท์
มาทีหลังไม่หวังยืน
มาทีหลังไม่หวังดี ปู่วะ
หวังยืน มาดึกมาดื่นนอน
เนาะ มาแล้วค่ะ พ่อนนท์ พ่อนนท์ คันนั้นพ่อนนท์นะคะ มา เด็กรถ เด็กรถ สั่งมาจากนคร สั่งมาจากนคร สั่งมาจากนครศรีธรรมราช อ๋อ เขาถามว่าวันนี้ไปเล่นที่ไหน แล้วกระบะถามนะคะ วันนี้ไปเล่นไส ลุงเดียว่าอุทุมพรครับ นะคะ แม่ฮักนี่น่ารัก แม่ฮักนี่น่ารัก หึ
โคกจานมัน
อุทุมพร วันเนี้ย โคกจาน แม่บี <laughs> ดุกดิก ส่งพี่อุ๋งอิ๋งไปทำงาน ส่งพี่อุ๋งอิ๋งไปทำงาน นั่งถ่าเมื่อย นอนถ่ากันแล้วกัน นอนรอส่งกันแล้วกัน <laughs> บักหมูวะ นั่งถ่าบ่ไปจักเทื่อ นอนถ่ากันแล้วกัน นอนส่ง มันคนละคนกับตอนมาใหม่ๆ แม่นบ่พ่อใหญ่เอก ตอนนั้นน้อยๆ เนาะ ตอนนั้นเท่าแขน บักหมูตอนนั้น คนละอย่างเลย ตอนนี้เป็นหมูแล้ว อย่าเกา ดึงหน้า ดึงหน้า ในเวลาหยอกนี่เสียเปรียบเขาคือเขางับหนังหน้าได้เพราะว่าหนังหน้ายาน เขางับหนังหน้าได้ หนังหน้ายาน เสียเปรียบเขา แม่แก้มไปแล้วนะคะ ก็จะเล่นอยู่ทางบ้านแถวบ้านเรา มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งค่ะ ก็จะเริ่ม เดินสายอีก ชีวิตคือการเดินทาง สู้ค่ะอีหล่าน้อยเรา
แต่ตอนเย็นก็เลย ล่อง
ลองอีก เพราะฉะนั้นเจ้าต้องไป เจ้าบ่ไปเจ้าสิอดอีกโดนเพราะว่า
หมู
พ่อใหญ่เอิ้นหมูตามเราล่ะ
มันอยากไปเที่ยวนั่นอยากไปเที่ยวอยากเดี๋ยวก่อน
พ่อใหญ่เอิ้นหมูนำล่ะ นั่งละหมูพู้นนะ ถ้าส่งเขาไปเฮ็ดงานพู้นนะ เริ่มมืดแล้วค่ะ เจ้ายังอยู่ในชุด ประจำวันเสยอยู่
ไอ้จำนั่นแล้วมันไม่เห็นด้วย
บ่าวเอกไปทีหลัง เป็นตัวของตัวเองมาก สบายสบาย บ่าวเอกรัตนะนะคะ เป็นตัวของตัวเองมาก
นี้ออกอยู่ก็ที่ไหน
ไปทีหลัง เลาบ่ฟ้าว ดุกดิกนั่งแนมผู้นั้นนั่งแนมผู้นี้ เขาสิไปไสกันพู้นน่ะ เขาสิไปไสกันน้อ
วิ่งมา
เบิ่งนอนเบิ่งล่ะอะ นั่งท่าเบิ่งโดนละนอนเบิ่งละเอ้า นั่งเบิ่งก็แล้วนอนเบิ่งก็แล้ว <laughs> ซะแม่นเลาคัก
ไปถึงที่ดี
นั่งท่าเบิ่งบ่ไปจักเทื่อ เมื่อย เลยนอนเบิ่ง <laughs>
ไม่ใช่หรอกนะ
เขาสิไปไสกันดุกดิก พี่อุ๋งอิ๋งมาทักทายเมื่อกี้เนี่ยนะคะ มาหยอกน้องอยู่ ก้าวหนึ่ง หลานก็สู้ชีวิตอีหลี ยอมรับว่าเก่งค่ะเด็กน้อย มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความขยัน มีความพยายาม สมกับที่น้องมาฮอดมื้อนี้ค่ะ สมไม่แปลกใจอะที่น้องมาถึงวันเนี้ย มุ่งมั่น เมื่อยก็สู้นะคะ แต่ข้อยนั่งรถไกลแบบนี้ข้อยโซเดะ อย่าว่าเป็นเดือนเลยเดะพ่อใหญ่ เอา3มื้อเนี่ยข้อยโซ นั่งรถไกลแล้วมันจะร่างกายบ่สู้อีหลีค่ะ ไปการมา กว่าจะปรับสภาพได้ก็ใช้เวลาอยู่2-3มื้อ นั่งรถอยู่เทิงรถหลายนะคะ ใช้ชีวิต รถหลาย ร่างกายมันต้องได้เคลื่อนไหวนะคะ นั่งโดนๆก็บ่ได้เป็นผลดีกับการนั่งปานใดนะคะ กับร่างกายปานใดนะ เดี๋ยวมื้อแลงถามเลขอาบังก่อน อาบังมันได้เลขมา เดี๋ยวสิมีคลิปก่อนนอน บอก FC อยู่เด้อค่ะ
ได้เลขเหรอ
ได้เลขเพิ่นได้ อาบังมาสายนี่เด้ มาสายมู บ่าวโทนมาสายมูแล้ว FC ก็เตรียมพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวจะได้หาตังค์ให้บุญรอด หมอนัดวันที่1ค่ะ ไปตรวจนะคะ ตรวจเลือดครั้งที่1นะคะ ตรวจ ไปฟังผล ไปตรวจเลือด ไปตรวจค่าของตับ ของหยังต่างๆล่ะที่เพิ่นเว้าถึงนะ รักษาต่อเนื่อง เดี๋ยวมันเซามันก็สิอ้วนแบบนี้พ่อใหญ่เอก บุญรอด มันสิเลี้ยงง่ายกว่าบักหมูหลายเท่า มันเป็นพันธุ์เดียวกับบักโดนะ บ่าวเอก บ่เกี่ยวกับไผ ตัวของตัวเอง ปีหน้าจ้ะ ร้านกาแฟปีหน้าจั่งสิขายค่ะ ขายซุ้มนะ <laughs> บ่ได้ขายกาแฟ ขายซุ้ม ปีหน้าสิขายซุ้ม ขายซุ้มบ่ได้แม่นขายกาแฟ <laughs> นั่นแหละค่ะ กล้องก็สีมัวๆแหน่ อย่าว่ากันเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ รถตู้เริ่มออกแล้ว เด็กโบกรถกดไหมเบาเอก เด็กโบกรถ ไปจ้า เดินทางปลอดภัยนะคะ เด็กโบกรถ บ่าวเอกรัตนะ ตามด้วยแม่ฮักบุรีรัมย์ แล้วก็พ่อนนท์ค่ะ พ่อนนท์ คันดำนี่แม่แก้มค่ะ
ใช้รถเบาอีก
บ่าวเอกพูน จอดอยู่คูสา ค่ะ ไปแล้ว เบิ่งเขา สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอ้กลับบ้าน
ปู่ก็กลับแล้ว เห็นไหม ลูกชายเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่น โอ้ กลับบ้านเพิ่นนะ
กลับบ้าน
ไปเตรียมชุดรอไว้เลยมื้ออื่น หน้าฮ้านเลยเจ้าสอดแจ้ง ปู่ว่าถ้าได้ไปนี่สอดแจ้งอยู่แล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ